สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะของงวดประจำวันที่ เจ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ เจ็ด แอดมินให้อยู่ที่ หก กับ เจ็ด นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมมา เจ็ดสอง ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม แล้วก็ เจ็ดแปด ในรอบพิเศษ สำหรับในรอบปกตินะครับผมมา หกแปด และก็ เจ็ดหนึ่ง สายวิ่งสายรูดนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ แปด ชอบก็ค่อยตามนะครับผมตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม ใจอยู่ที่ หนึ่ง แล้วก็ แปด หนึ่งมี หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก และก็ หนึ่งเจ็ด แปดมี แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า และก็ แปดเก้า สำหรับตัวกันนะครับผม หกห้า สายเบิ้ลมี หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็ แปดแปด ระวังเบิ้ลนะครับผม สำหรับ สามตัวนะครับผม หกหนึ่งสอง สามหนึ่งสี่ หนึ่งแปดสอง แล้วก็หนึ่งแปดห้า เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ